ตอนวิทยุแร่เครื่องแรก คุณอาฮะ คุณอาฮะ
ใฝ่รู้เองเหรอ
ฮะ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ใฝ่รู้ถึงตัวแดงๆ ตาโปนๆ ปากเหลืองๆ หน้าตาดูไม่ได้เลย นี่ไม่สบายอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แล้วด็อกเตอร์ อันนี้หน้าของไวไวเอง
จุอ้าวเหรอ อุ้ย
คุณอา มองสูงไปแล้วฮะ ผมอยู่ด้านล่างนี่
อ๋อเหรอ โอ้ยตกใจ
แหมมาว่าเราว่าดูไม่ได้ เราออกจะเป็นนกที่หล่อที่สุดชะ
ไวๆฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นน่ะ
และ
อ้าว แล้ววันนี้มีอะไรมาอวดอีกเล่าใฝ่รู้
ความหล่อในตัวเจมส์จิยังเรียกพี่เลย
นั่น เอ๊ะ นี่มันวิทยุแร่นี่นะ
ผมได้มันมาจากห้องเก็บของที่บ้านฮะ คุณอาทำให้มันฟังได้อีกครั้งได้ไหมฮะ
เก่งป่ะ เก่งป่ะ
<laughs> ได้สิใฝ่รู้ แต่ขออาลองซ่อมนิดนึงก่อนนะ
โอ้นี่มันรถไฟเด็กเล่นเก่านี่นะด็อกเตอร์กำลังซ่อมรถไฟอยู่เหรอฮะเนี่ย
โอ้เจ๋งไปเลยด็อกเตอร์
ใช่แล้วล่ะ อาได้มาจากตลาดของเก่านะ
ว้าว
โอ้ ทำไมคุณอาถึงอยากได้รถไฟเด็กเล่นเก่าเนี่ยเหรอฮะ
ที่อาชอบรถไฟเด็กเล่นเนี่ยเพราะมีแรงบันดาลใจมาจากในหลวงของพวกเราน่ะ
ในหลวงท่านก็ทรงสนพระทัยในรถไฟคันเล็กด้วยเหรอฮะ
พระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องวิชาไฟฟ้ามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ได้เคยทรงทดลองนำรถไฟของเล่นจากพระตำหนักลงมาเล่นที่สนามได้ โดยใช้ลวดทองแดงเส้นเล็กๆเส้นเดียวเสียบเข้าที่เต้ารับบนพระตำหนักแล้วล่ามลงมาเพื่อต่อกับรถไฟในสนามให้วิ่งได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายไฟฟ้าสองสายอย่างปกติ แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถที่ทรงทราบถึงหลักวิชาระบบไฟฟ้าสายเดียว ซึ่งถือว่าพื้นดินเป็นสายนำไฟฟ้าให้ครบวงจรได้ในสายเดียว
โอ้โห พระองค์มีพระปรีชาสามารถมากเลยนะฮะ
เอาล่ะ วิทยุแร่นี้ใช้ได้แล้วใฝ่รู้ ลองเอาไปฟังดูสิ
ฮะ
ฟังเลยฟังเลยฟังเลย
โอ้ฮะ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว คุณอาเก่งจังเลยฮะ ฟังได้แล้ว
<laughs> ความเก่งของอาน่ะ ไม่ได้เสียเสี้ยวของพระปรีชาสามารถของพระองค์หรอกนะ อย่างวิทยุแร่เนี่ย ในสมัยที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่เมืองโลซานนั้น พระองค์แสดงให้เห็นถึงความสนพระทัยในเรื่องการส่งการรับวิทยุกระจายเสียง ตั้งแต่สมัยที่เครื่องรับวิทยุยังไม่ได้ใช้หลอดสุญญากาศอย่างในสมัยเริ่มต้น พระองค์ได้ทรงประกอบเครื่องรับวิทยุชนิดแร่ได้สำเร็จ และทรงสามารถหมุนหาสถานีวิทยุจากฝั่งยุโรปให้รับฟังได้ ซึ่งพระองค์ได้ทรงซื้ออุปกรณ์เครื่องรับสมัยนั้นคือผลึกแร่ ลวดหนวดแมว คอย คอนเดนเซอร์ และหูฟัง ซึ่งวางขายเลหลังอยู่ที่เมืองโลซาน ปรากฏว่าทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก เพราะอุปกรณ์ที่ใช้เป็นเพียงของราคาถูก
โอ้โห วิทยุเครื่องแรก พระองค์ก็ทรงประกอบเองด้วย
ทรงพระปรีชาสามารถที่สุด
นี่แหละพระอัจฉริยภาพของพระองค์ในด้านการสื่อสาร ซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้อีกนะ แต่เดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังวันหลัง แต่ตอนนี้ไหนๆก็มากันแล้ว มาช่วยอาทำรถไฟให้เสร็จดีกว่านะเผื่อเย็นนี้เราจะได้ไปลองขี่รถไฟกันดีไหม
โอเคคร
โอเค ครัับ
บ
มา <laughs>
ใครกันที่คอยค้นคว้าให้ชาวไทยตั้งแต่เริ่มมาให้เรามีช่องทางค้นหาสื่อสารค้นคว้าและแบ่งปัน ดาวเทียมที่ลอยบนฟ้าอินเทอร์เน็ตอยู่บนนภาผู้กลุยทางผู้เพียรค้นหาคนนั้นก็คือนายหลวงเพราะท่านคอยเริ่มปลูกสร้างรากฐานให้คนไทยจนวันนี้ใกล้ไกลไร้กังวล เพราะมีท่านคอยชี้ทางแก้ปัญหาในทุกชุมชนการสื่อสารก้าวไกลและมั่นคง ท่านคือพ่อหลวง แห่งการสื่อสาร ผู้วางรากฐานการสื่อสารของไทย ท่านคือนายหลวง บิดา แห่งการสื่อสารของไทย ให้พวกเราก้าวไปไกลพัฒนา